ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาเซฟงานไม่ได้นะครับ ใน Windows สิบ นะครับ ขึ้นคำว่าเนี่ยครับ File not found ครับ check the file name and try again นะครับ ขึ้นอย่างนี้นะครับ กรณีคุณอาจจะใช้ Word Excel Photoshop หรือว่าอะไรนะครับ พอจะเซฟงานแล้วก็ขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาเลยนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาเซฟไฟล์งานไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะ Word Excel Photoshop หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้มาที่นี่ครับ Start คลิกขวา มาที่ Setting นะครับ มาที่ Setting เสร็จคุณจะเห็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้คุณมาดูที่ตัวนี้เลยครับ Update and Security นะครับ พอคุณมาดูคุณจะเห็นหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้คุณมาที่ตัวนี้เลยครับ Windows Security นะครับ คลิกเลยครับ พอ Windows Security เสร็จจะครับ คุณจะเห็นเนี่ยแถบขวามือเนี่ยครับ แถบนี้นะครับ แถบตรงกลางเนี่ยครับ ให้คุณมาคลิกที่ Virus and Threat Protection นะครับ อ่า มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มากรณีถ้าคุณใช้ตัว Antivirus ของเจ้าอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่มากับ Windows เลยนะครับ ไม่ได้เป็นไอตัว Windows Defender นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าคุณใช้ตัว Windows Defender นะครับ ให้คุณพยายามหาคำว่า Ransomware Protection นะครับ แต่ถ้าคุณใช้ตัว Antivirus ของเจ้าอื่นนะครับ ให้คุณมาคลิกที่นี่ครับ แบบผมนะครับ ในที่นี้ครับ ให้คุณมาคลิกขวา คราวนี้ Windows จะถามว่า yes หรือ no นะครับ ให้ yes ครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ คุณลองคลิกไปตรงอื่นก่อนนะครับ แล้วก็กลับไปที่ Virus and Threat Protection นะครับเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับ คราวนี้ให้คุณมาดูที่นี่เลยครับ Ransomware Protection นะครับ ให้คุณมาดูที่ตัวนี้ครับ Manage Ransomware Protection นะครับ คลิกเลยครับ ถ้า on ถ้ามันเป็น on ให้เลื่อนมาเป็น off นะครับ ให้ปิดมันนะครับ ถ้า on นะครับ ให้เลื่อนมาเป็น off ให้ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็กากบาทออก แล้วก็ลองเซฟงานดูว่าหายหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงก็ลองทำตามกันดูนะครับ ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ